คุยง่ายๆ เล่าให้ฟัง เล่ากันง่ายๆ พูดกันง่ายๆ ใช้ศัพท์ง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆ เรื่องอะไรครับ เรื่องปอปลานะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้คุณชายสายปลา จะพาเพื่อนๆไปชมพ่อพันธุ์ปลา ที่สวยงามเลยนะครับผม ปลาหางนกยูงสายพันธุ์ Red Dragon นะครับ เจ้าตัวนี้ มีลักษณะที่สวยงาม มีกระโดงหลัง มีหาง มีลำตัว ลำตัวเนี่ย เขียวมรกตเลย เกล็ดนี่สวยงามเรียงเป็นเกล็ดมังกรเลย กระโดงหลังนี่คือแบบ เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตกันนะครับ กระโดงหลังนี่ใหญ่เลย ใหญ่โตโออา หางนี่กลางมาก แล้วก็มีลวดลายที่ละเอียดมาก ซึ่งแบบ โอ้โห สวยตัวทีเด็ดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือ ตรงบริเวณ ถ้าเรามองจาก top view นะครับ บริเวณหลังของเขาเนี่ย จะมีลักษณะเหมือน มิกกี้เมาส์ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับเพื่อนๆ ว่ามันเหมือนกันขนาดไหน ว่ามันเหมือนขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันสวยมาก เพราะพันธุ์ Dragon Top Grade ครับผม ตามไปดูกันครับ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.
하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.
พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผม ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับผม คุณชายสายปลา